กำลังเขย่านะครับ
ครับผม MONSTLE นะผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปขายป๊อปคอร์นนะครับไม่ใช่ทุกคนครับเป็นผมคนเดียวเนี่ยนะครับผมไม่ใช่ผมคนเดียวดิผมไปกับพ่อผม ก็วันนี้นะ <laughs> อะไรเนี่ย
ก็
ก็วันนี้นะครับเราจะไปขายป๊อปคอร์นที่ตลาดรวมโชคนะครับที่เชียงใหม่นะครับผม ถ้าใครผ่านมาก็สามารถมาอุดหนุนได้มาซื้อมาอะไรมาเดินเล่นได้หมดครับ รอติดตามครับแค่นั้นแหละไป ตอนนี้ครับผมกำลังจะไปที่ร้านหยกนะครับเพื่อเราจะไปซื้อของนะครับในการทำป๊อปคอร์นนะครับผม ก็อย่างเช่นเมล็ดป๊อปคอร์นเนี่ยหนึ่งเมล็ดป๊อปคอร์นผงปรุงครับอะไรต่อครับ
เม็ดข้าวโพด ข้าวโพดเม็ดป๊อปคอร์น
เม็ดข้าวโพดนะครับ เม็ดข้าวโพด ผงปรุง แล้วก็
ถุงยาง
ถุงยางเอาไว้รัด ไม่ใช่แล้วนะครับทุกคน
เอาถุงไง
ก็ถุงแซวนะ <laughs> บ้านผมเรียกถุงแซวนะทุกคน
บ้านกูเรียกถุงยาง
<laughs> บ้านเรียกเลยนะ
ถุงยาง
บ้านเรียกถุงยางบ้านผมเรียกถุงแซวนะทุกคนก็ถึงร้านหยกเป็นที่เรียบร้อยครับผมต้องใส่แมสปิดปากก่อนนะเพื่อป้องกันโควิด โคขุนไม่ใช่ละ ผมขออนุญาตใส่แมสแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ ไปพร้อมครับไป
เดี๋ยวเราไปป่นกัน
ปล้นกันนะครับผม
ดูหน้าตา
ไปเตรียมครับผม
แต่ละคน
โอเคไปกันเลยของหลากหลายเลย ตอนนี้นะครับเรากำลัง เลือกซื้อเนยป๊อปคอร์น ไปครับ
เห็ด
มาเห็ดไง เห็ดอะไรเมล็ดป๊อปคอร์น
นี่มันเขียนเห็ดเนี่ย
เมล็ดป๊อปคอร์น เห็ดตรงไหนป๊อปคอร์น ใส่เข้าไป อะไร เห็ดตรงไหนอะทุกคน เนี่ยเขาเรียกป๊อปคอร์น
เนี่ยมันเขียนเห็ดเนี่ย
ไหนมันเขียนว่าอะไร
เห็ด
ไหนครับกล้องไม่โฟกัส ไม่โฟกัสครับกล้อง ช่างมันเถอะก็เมล็ดป๊อปคอร์นนั่นแหละครับไป เราซื้ออะไรต่อ ตอน น้ำตาล
เออ
นี่นะครับ
20
นะครับผมเราซื้อน้ำตาลเอาไหม <laughs> เอาไว้นี่
แพงเซเว่น20
20 บาท
อ่ะยอม
นะ
ยอม
20ก็เอาครับเพราะ
เซเว่น20 เซเว่น 25
เซเว่น 20อันนี้ 25ไอเซเว่นถูกกว่า ถ้าซื้อน้ำตาลซื้อเซเว่นนะ รอเช็คยอด ทุกคนครับตอนนี้เราก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อุปกรณ์ในการทำป๊อปคอร์นนะครับ ยอดรวมทั้งหมดในบิลนี้นะครับก็346 บาทนะครับทุกคนรอดูครับว่าเราจะขายได้เท่าไหร่นะครับเราต้องขายให้ได้มากกว่า
บาทต้นทุน
346 บาท ต้นทุนนะครับ346 บาทผมต้องเอาให้ได้ 1,000 เพราะผมรู้สึกว่าผมขายเก่งอ่ะผมขายเก่งอ่ะนะไปตอนนี้เราก็ถึงลงโชคเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมร้านแรกอะทุกคน ผมร้านแรกอะผมร้านแรกผมตั้งร้านแรกอะทุกคนดูสิทุกคนดูสิรวมโชค ไม่ รวมโชคครับผมโอ้โห วันนี้ ขอให้มีคนเยอะๆนะครับผม ถ้ามีคนเยอะนี่ ผมขายได้แบบเยอะเลยอ่ะ ไป เราหาที่จอดรถก่อนครับผมแล้วก็เราก็จะลงไป จัดร้านนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับในการขายป๊อปคอร์นวันนี้ไป ยอดแล้ว ก็เซียนนะครับ
รู้สึกถนัดเขย่านะครับ เฮ้ยเต็มเลยเนี่ย หาอะไรเขียนลองนี่
ช้อนนะ ช้อนมีไหนวะ เอาช้อนหายเอ้าคนช้อนหาย ช้อนหายนะทุกคน ก็เซียนเกินนะครับ ครับผมก็ได้ทำการขายหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะ วันนี้ครับก็ได้ประมาณ43ถุง ไม่ใช่43ถุงตีเป็นเงินก็ประมาณเท่าไหร่นะ
ไม่รู้
พันกว่าๆนะครับผม
เดี๋ยวมานับดูเออนับ
บอกแล้วผมเก่งเดี๋ยวผมจะนับเงินให้ดู นะครับ ยอดขายวันนี้นะทุกคน ผมขอวางไว้ตรงนี้ก่อน โอ้โห โอ้โห มีแต่แบงค์ร้อยแบงค์ซาวนะทุกคน นะครับเรามานับกันครับ500ครับ ตอนนี้500ครับ600ครับผม700 800ครับ900ครับผมโอ้โห
A few moments later. One.
1,000 กว่า 1,000 ครับ
ที่เหลือ
ก็ จากคลิปวันนี้นะก็ได้ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะทุกคน
ซื้อหวยด้วย
ซื้อหวยด้วยไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่เกี่ยว ก็วันนี้นะครับ 1,000 บาทถือว่าบรรลุเป้าหมายที่ผมต้องการนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยครับผมก็เป็นไง
มันได้ยินเหรอ
ใช้ได้